อยากยุติก็ต้องเล่น เพลงแห่งความสิ้นหวังที่เราต้องเต้นความหวังและสั่นคลอนความมืดที่เฝ้ามองต้องเผชิญกับสิ่งที่ไม่เห็นมาก่อน ปุบปับยังไม่ทันตั้งตัวทันถึงจะหวังแล้วแต่ต้องมาเริ่มกัน Yup เราต้องทำตามกฏเกณฑ์ความสิ้นหวังคือผ่านมันมาในแบบเกม มีเส้นแบ่งกลางระหว่างคนดีกับคนใครเป็นไงไม่รู้เห็นตัวกับชื่อโกหก่หน้าตายมีคนดีอยู่แค่ริบหรี่ถ้าอยากชนะเกมนี้ต้องคิดให้ทั่วทีหัวหรือก้อยเลือกเอาจะไปอยู่ข้างไหนคงไม่สำคัญมากก็เหรียญเดียวกันทั่วไป
แย่ แซ
จะชนะเกมนี้ลองเชื่อดูสิลองลุยไปดูไม่ว่าจะคู่หรือคี่
ตามหามาเนิ่นนานอย่าได้ปล่อยมันให้ลอยผ่าน ยังคงมีแสงแห่งความหวังที่ปลายทาง ลองดู ตามหาความจริงในโลกนี้
พิชิตเกมนี้แล้วก็อย่าได้พลาดท่า
ผ่านอุปสรรคร่วมกับคนที่ไม่รู้จัก ใช้ทุกความหวังที่เธอมี Just do it Go for it Never ผ่านอุปสรรคร่วมกับคนที่ไม่รู้จัก ใช้ทุกความหวังที่เธอมี Just do it Go for it Never.